นี่น้องโยดาอยากให้อาหารจระเข้ใช่ไหมครับ ให้พี่เขาทำให้อยู่นะครับ เตรียมอาหารนะครับ เดี๋ยวโยดารีวิวมาเร็ว
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ มาช่วยแนะนำได้ไหมคะ ให้ยังไงกลัวหล่น เดี๋ยวพี่เขาแนะนำให้โยดา ทำยังไงคะ กลัวโดน
นี่เลยค่ะ จับเลยนี่เอง
อ๋อโยดาดูสิระวังหัวระวังหัว
อ่า อันนี้สำหรับเด็กนะคะ
อ๋อ
ให้เด็กจับก็ได้
อ๋อ
อ่า
จะได้ไม่ตกใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวมันสูงเกิน
ช่วยให้พี่เขาช่วยดีกว่าหมอมีก็ไม่เป็นนี้จะกำลังจะนี่
เอาลูก เอาปล่อยก่อนปล่อยก่อนลูกหนึ่ง
เอาปล่อยก่อนโยดาช่วยดู เออตัวเล็ก
ใช
<laughs> โยดาช่วยโยดาช่วย
่ ช่วยนะคะ
ช่วยนะคะ ช่วยนะคะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นไหม
มาแล้วมาแล้วระวัง ให้พี่เขาอยู่ช่วยก็ได้ลูก
ไม่ได้หรอมาจับเลยนะคะเดี๋ยวปลาไปคิดในที่
ค่ะ กินปะเนี่ย
กินเลย
ไม่เห็นกินเลยยาดาดูด้วยดูด้วยเดี๋ยวเขาดึงแล้วยาดาไม่เห็น อ่ะขยับขยับอีกทีนึง เอาอีกตัวหนึ่งสิลองเอาตัวอื่นดูสิ เขาอิ่มแล้วเหรอ เขาหลับอยู่เหรอ อ๋อกินแล้วกินแล้วยาดา โอ้กินเบาๆตกใจนึกว่าจะกินแรงๆอ่ะเหนื่อยอ่ะลูก แล้วจะปล่อยยังไงอ่ะ
กันแล้ว
ใช่กัดแล้ว
น้องต้องจับน้อง
พี่เอ็มลองสะบัดสะบัดดูสิ
จับไม่ได้แล้วค่ะพี่เลี้ยง
นั่นแหละก็ให้เขากัดออกไง ออกไหมออกไหม เราจะดึงออกยังไงอ่ะเขา ไม่เห็นแนะนำเราเลย <laughs> เดี๋ยวไม้หล่นลงไปซวยเลย
จากเนี่ย
<laughs> พี่เอ็มจับแน่นๆ
น้องจับ